ก็ก่อนที่จะมาเริ่มเรียนความรู้ตอนม.6 แล้วว่าน้อยเลยครับแต่ว่าตอนม.6 ว่าติดโควิดไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เรียนด้วยแต่ว่าพอดีทางมหาลัยได้จัดกิจกรรมติว ก่อนเข้าเรียนจริงนะครับก็ถือว่าได้ความรู้มามากพอสมควรแล้วตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เรียกว่าอัดแน่นเลยครับทั้ง2อาทิตย์นี้
ตอนนี้ก็คือติวโครงการปรับพื้นฐานอยู่ ก็รู้สึกว่าเป็นการติวที่ทำให้รู้ก่อนที่จะเข้าไปเรียนที่เปิดเทอมวันที่1อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราพร้อมมากกว่า พี่ๆดูแลดีมากค่ะ อาหารก็อร่อย แล้วก็ take care น้องๆ ดูแลส่งกลับบ้านอะไรอย่างงี้แบบว่ารู้สึก ปลอดภัยเวลาอยู่นี่แล้วก็มีความสุขค่ะ
รู้สึกเหมือนได้ เรียนไปก่อนนะครับ ค่อยไปเรียนจริงก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นครับ
ติวนี่ดีมากเลยค่ะครูติวดีมาก แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ วิชาคณิตศาสตร์จากที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจหนักกว่าเดิม ส่วนพี่ๆเขาดูแลดีมากเลยค่ะ
ได้มีความเข้าใจมากขึ้น เพราะว่า วิทยากรเขาค่อนข้างที่จะสอนทั่วถึง ด้วยความที่เขาเดินทุกแถว พวกพี่ๆเขาก็ดูแลดีครับ ตอนที่มีพี่ ครูที่ติวเขาบอกว่ามีเด็กเป็นลม พี่เขาก็รีบวิ่งมาชาร์จเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเหมือนได้ปรับพื้นฐานความรู้ที่เรียนมาตอนม.6
รู้สึกได้ความรู้เยอะมากจากการติวครั้งนี้นะครับ แล้วก็พี่ดูแลดีมากๆครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆต่างๆคณะครับ แล้วก็พวกพี่ๆสโมสรก็ดูแลดีมากๆเลยครับ ได้ความรู้พื้นฐานจากม.4 ม.5 ม.6 มากๆเลยครับ
ความรู้แบบแน่น 300%เลยครับ
ของผมก็มีครับ มีเพราะว่าได้ความรู้จากการติวครั้งนี้มากจริงๆครับ